น่ารักมาก
แดจังกึม ดำจังแก ไปทำอะไรมาดำจัง
ตุ๊ด ตัด
ช่วยยารดน้ำข้าวโพดไง
ใช่
ยาบอกดำเป็นนิโกเลย บีบแต่ปี้ๆก่อน
มันก็ขับไม่ได้
ได้ยินเสียง
ไป
เหมือนเดิม
ย่ามากกว่าเสียงพ่อมันอีก
เอาใหม่ชอบใหม่
เวลาแม็กโทรมา
พ่อนักชอบใหม่
ซ่อมแล้ว
ก็ชอบไง เห็น
อ้าว
มันมีป้ายแบตด้วยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังอ่ะ
เนี่ย ไปดิ ทีนี้สวิตช์ของจริงแล้ว เจ้าเล่ห์ ขึ้นบนเลย ขึ้นบนเลยขึ้นไหวเปล่า